สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็จะพามาเฮ็ดผัดหน่อไม้หมูชิ้นนะคะ เป็นหนึ่งในเมนูโปรดของเราเลยเด้อจ้า หน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่ มาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เจียวกระเทียมพริกแห้งนะคะให้เหลืองหอม ผู้ใดมักพริกสดหรือใส่ทั้งสองพริกก็ได้เด้อจ้า หอมฉุนฟุ้งไปเลยนะตอนนี้ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาใส่เนื้อสัตว์เด้อค่ะ เนื้อไก่เนื้อหมูหมึกกุ้ง เนื้อวัวทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ ตามใจชอบเลยเด้อจ้าผู้ใดมักอิหยังก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำซุปลงไปจ้า พอน้ำเดือดนะคะ ก็ปรุงเครื่องเลยจ้า น้ำตาลทราย ผงนัว น้ำมันหอยเน้นๆเลยนะคะสำหรับเมนูผัด มันอร่อยมากเลยเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่หน่อไม้ค่ะ พร้อมทั้งใบมะกรูดฉีกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ใส่สีสันนะคะ เพิ่มกลิ่นด้วยซีอิ๊วดำ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ได้เด้อจ้า แล้วก็ซิมเบิงเด้อจ้าชิมรสชาตินะคะ ให้ถูกปากนะคะ พอน้ำเริ่มงวดเนาะก็เริ่มได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิใส่ใบกะเพราลงไปเด้อจ้า ก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟกันแล้วจ้า เป็นจั่งใดหน้าตาดีเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ยพากไปก็หิวข้าวไปเด้อ <laughs> คิดอยากอีกเด้อบาดนี้ กินกับไข่ดาวเด้อจ้าพี่น้อง หรือจะเป็นไข่เยี่ยวม้าทอดก็อร่อยนะคะ นะคะ ทอดเหลืองๆไข่เยิ้มๆนะคะ กับผัดหน่อไม้ของเฮาเด้อจ้าพี่น้อง บอกเลยว่าเมนูเมนูนี้อร่อยเด็ดมาก ลิ้นรัวอีกแล้วค่ะ หิวข้าว เอามาแซ่บมากินนำกันเด้อพี่น้อง ลองไปทำดูกันนะคะ